สวัสดีครับวันนี้ครับเราก็มาดูกันเป็น รถตัก KOMATSU นะครับรุ่น 9 เฮ้ยขอโทษครับรุ่น WA 380 นะครับ รุ่น 7 นะครับคันนี้รุ่นที่ใหม่มากๆนะครับนำเข้ามาจากญี่ปุ่นนะครับ ขนาดตักก็ 3.5 คิวนะครับ ประมาณนั้นนะครับ สเปคยางก็เบอร์ 23.5 25 นะครับ คันนี้มี ชุดเปลี่ยนบุ้งกี่ด้วยนะครับ นี่ครับคันนี้ก็เข้ามาใหม่เลยนะครับผม ส่วนคันที่ก่อนหน้าก็มีนะครับข้างบนนี้นะครับ มาลองดูลองขับกันได้นะมีหลายคันนะครับ บุ้งกี่ขนาดประมาณ 3.5 คิวนะครับ ยางก็ยังสวยๆนะครับผม ปี 2015 นะครับคันนี้ อันนี้ก็เป็น นี่ครับ ตรงนี้ก็เป็นเกียร์นะครับ เดี๋ยวมาลองดู ที่ด้านภายในเครื่องกันนะครับผม ครับแล้วก็ เปิดมาแล้วครับก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ จะเป็นเครื่องยนต์KOMATSU 6 สูบนะครับผม สีก็สวยเดิมๆเลยนะครับ เข้ามานี่ก็แค่ล้างอย่างเดียวเลยนะครับไม่ต้องทำอะไรเลย พัดลมนะครับก็จะ เข้ามาอยู่ตรงนี้นะครับ ถ้าเป็น รุ่น 6 หรือเปล่าครับพัดลมก็จะอยู่ที่ตูดนะครับ ก็จะ สลับกันนะครับ แต่ว่าพวก ตัวเล็กอย่าง320รุ่น 7นั่นนะครับนี่ พัดลมอยู่ด้านนอกนะครับดูดเข้านะครับ แต่ถ้าเป็น380รุ่น 7 ก็ พัดลมย้ายมาด้านในนะครับผม มีกล้องหลังนะครับ นี่ครับแผง ระบายความร้อนพวกหม้อน้ำออยอะไรพวกนี้นะครับ มันมีป้ายนะครับ <laughs> เลยอ๋อ อันนี้พับได้ครับ เดี๋ยวมาลองดูอีกฝั่งกันนะครับผม นี่ครับก็จะเป็น อีกฝั่งหนึ่งนะครับของเครื่องนะครับ สภาพก็ยังสวยนะครับรถรุ่นใหม่ครับ มันก็จะมีความสดที่มากขึ้นมานะครับ เป็น6สูบ common rail KOMATSU นะครับตัวนี้ มีสติกเกอร์เดิมๆนะครับสีก็มี ความ ถลอกอะไรบ้างนะครับตามการใช้งานนะครับผม เดี๋ยวไปดูกันบนหัวเก๋งนะครับ เดี๋ยวผมลอง on ไฟก่อนคันนี้ก็ รุ่น 7นะครับก็จะมี ตัวตัดแบตนะครับ คล้ายๆของพวกแคทนะครับ ใน KOMATSU ก็จะมีตั้งแต่รุ่น 7 ขึ้นไปนะครับผมตัก ถ้าแมคโครก็จะเป็นรุ่น 10 นะครับที่มีตัว สวิตช์ตัดแบต มาลองดูกันที่ด้านในหัวเก๋งนะครับ ก็จะเป็นการพลิกโฉมจากรุ่น 5 รุ่น 6 เลยนะครับผม ภายในก็เท่เลยครับ มีจอสีครับ กล้องหลัง นี่ครับ ช่วยในความสะดวกสบายนะครับเพราะว่ารถมันคันใหญ่ขึ้นนะครับ เราก็ ต้องใช้ความระมัดระวังนะครับ หน้าจอจะเป็นสีเลยนะครับ สวยงามนะครับ สมราคาครับมือหนึ่งมันประมาณ7 ล้านนะครับรุ่นนี้ ชั่วโมงก็ 12,390 นะครับ หน้าจอก็จะมีสถานะบอกนะครับแอร์ อะไรพวกนี้นะครับ ทีนี้ ที่เห็นนะครับ ฝั่งนี้จะเป็นพวก control รถนะครับ ปกติก็จะเป็น อันนี้เป็นตัว safety นะครับคล้ายๆของแมคโครนะครับ ถ้าไม่เอาขึ้นก็จะใช้งานบุกี้ไม่ได้นะครับ นี่ครับ ก็จะเป็นยกขึ้นยกลงนะครับแล้วก็เป็นคว่ำหงายส่วนอันนี้ก็จะเป็นตัวติดอุปกรณ์เสริมนะครับ ที่เป็นมีลายของพวก ใส่ใบมีดปักคีบอะไรพวกนี้ได้นะครับ แล้วก็รุ่น 7 นะครับ ก็คล้ายๆรุ่น 6 นะครับ สามารถเล่นเป็นแมนนวลได้นะครับ หรือว่าเป็นเกียร์ออโต้ก็ได้ อันนี้ก็จะเป็น ตัว เดินหน้าถอยหลังนะครับ ก็จะสามารถใช้ตัวนี้ครับ แทน control ด้านนี้ได้เลย ตัวที่เราไม่ต้องปล่อยมือมาตีใช้แค่หมุนด้านนี้ก็ใช้ในการ control ขับรถนะครับ อันนี้ก็เป็นการเดินหน้าถอยหลังแล้วก็ยกขึ้นยกลงได้เลยนะครับ ก็ใช้โดยการเปิดสวิตช์นี้ก่อนนะครับ แล้วค่อยใช้ปุ่มนั้น รุ่น 7 นะครับ ก็จะมีพวกจริงๆจะมีฟังก์ชัน ชั่งน้ำหนักให้ด้วยนะครับ เราก็จริงๆมีตั้งแต่รุ่น 5 นะครับของ KOMATSU พวกหน้าจอก็จะ พัฒนาขึ้นมาอย่าง เยอะมากครับ สวยงามเลย จะมีบอกหมดนะครับ ยังไงใครที่กำลังมองหารถตักรุ่นใหม่ๆเลยนะครับ เอาไปใช้งานนะครับกำลังดีนะคันนี้ สวย ก็ ค่อนข้างสมราคานะครับ ยังไงก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับ ไม่ชอบคันนี้เราก็ยังมีคันอื่นให้ดูอีกนะครับผม หลายยี่ห้อนะครับ รถแมคโคร รถขุดรถตักนะครับ เพียบเลยครับผม ขอบคุณครับ